สูตรเด็ดน้ำพริกระกำฝีมือแม่มาแล้วค่ะเพื่อนๆได้สูตรนี้บอกเลยว่าหรอยติดใจข้าวหมดหม้อกันแน่นอนหวานแล้วก็ไปทำกันเลย
น้ำพริกระกำกันค่ะ เอฟ ซี เอ็น สไตล์จ้า
วัตถุดิบสำหรับทำน้ำพริกกะปิใส่ระกำก็ต้องใส่เป็นระกำเปรี้ยวค่ะนอกจากระกำเปรี้ยวก็มีพริกขี้หนูกระเทียม
เลย
แล้วก็ใช้เป็นเคยใต้ค่ะ แล้วก็น้ำตาลปี๊บวัตถุดิบพร้อมก็ไปตำกันเลยค่ะตำพริกกับกระเทียม
ย่างเนี่ยเราต้องละเอียดหมดเลยนะคะ
ที่บ้านแอนก็จะชอบทานเผ็ดค่ะ เวลาตำน้ำพริกกะปิแบบนี้ก็จะจัดแบบเผ็ดเปรี้ยวเลยให้แลกประมาณหนึ่งจางนั้นก็ฟานเนื้อระกำลงไปแบบนี้เลยค่ะ
ตำ
แม่แอนก็ใส่ระกำลงไปประมาณ ห้าถึงหก ลูกเลยค่ะ ถ้าชอบแบบเปรี้ยวๆก็สามารถใส่เยอะได้เลย แต่เมนูนี้จะไม่ได้ใส่มะนาวเลยค่ะ
เลย
จะใส่ความเปรี้ยวจากระกำล้วนๆ ฟานเนื้อระกำลงไปแล้วจากนั้นก็ตำให้แหลกเลยค่ะ บางสูตรเขาก็จะตำแบบยับๆแต่สูตรของแม่แอนจะตำเนื้อระกำให้แหลกละเอียดแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆ สูตรนี้บอกเลยว่าถ้าใครไม่เคยลองนี่แอนแนะนำให้ลองเลยค่ะบอกเลยว่าอร่อยมากๆ
นั่นแหละนั่นแหละไม่เป็นเจอในเฟซ
ตำจนแหลกดีแบบนี้แล้วก็ตามด้วยเคยลงไป ถ้าอยากให้เพิ่มความหอมก็เอาเคยไปย่างก้อนก็ได้นะคะ ใส่เคยลงไปจากนั้นก็ตำให้แหลกให้เข้ากันอีกครั้ง ตำจนแหลกเนียนเข้ากันดีก็ปรุงรสด้วยน้ำตาลปี๊บ จากนั้นก็ตำให้เข้ากันอีกครั้งค่ะเพื่อนๆ แม่บอกว่าน้ำพริกกะปินี่สามารถใส่ผลไม้เปรี้ยวๆได้แทบทุกชนิดเลยค่ะ แต่ละชนิดเขาก็จะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวมีความเปรี้ยวเฉพาะอย่าง ความร่อยของผลไม้แต่ละอย่างจะไม่เหมือนกันค่ะ อย่างน้ำพริกกะปิระกำวันนี้นะคะ บอกเลยว่าร่อยมากๆ ระกำเขาก็จะมีกลิ่นหอมแล้วก็ความเปรี้ยวเฉพาะตัว บอกเลยว่าร่อยมากๆค่ะเพื่อนๆ นี่ก็คือหน้าตาน้ำพริกระกำที่เสร็จแล้วค่ะ รสชาติเผ็ดเปรี้ยวหอมเข้มข้นร่อยมากๆ ได้เมนูนี้ต้องเตรียมผักสดผักลวกเยอะๆเลยค่ะ บอกเลยว่ามีข้าวหมดหม้อสูตรนี้แม่มาการันตีความร่อยด้วยตัวเองเลย
ร้อย ร้อยจริงๆบางท่านว่าร้อยจังหูนะคะ